วิชาภาษาไทยระดับชั้นป ห้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องระดับภาษา ภาษาพูดและภาษาเขียนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายลักษณะของภาษาพูดและภาษาเขียนได้ สอง ใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนในการสื่อสารได้ถูกต้อง และ สาม มีมารยาทในการพูดและการเขียน การใช้ภาษาของกลุ่มบุคคลในสังคม แบ่งได้เป็นสามระดับดังนี้ หนึ่ง ภาษาระดับทางการ เป็นภาษาที่มีแบบแผนตามหลักไวยากรณ์ ใช้ในการประชุม การติดต่อกับทางราชการ หรือธุรกิจการงาน หรือใช้ในการเขียนตำราวิชาการ เป็นต้น สอง ภาษาระดับกึ่งทางการ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสาร ที่ลดความเป็นทางการลง เพื่อให้เกิดความใกล้ชิดกันระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร เช่น การพูดทางวิทยุ สาม ภาษาปาก เป็นภาษาที่ใช้ในการพูดส่วนตัวกับบุคคลที่สนิทสนมคุ้นเคย เช่น สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท ระดับของภาษา ภาษาทางการใช้คำว่า บิดา ภาษากึ่งทางการใช้ คุณพ่อ และภาษาปากใช้ พ่อ ภาษาทางการ มารดา ภาษากึ่งทางการ คุณแม่ ภาษาปาก แม่ ภาษาทางการ ข้าพเจ้า ภาษากึ่งทางการ ดิฉัน หรือผม ภาษาปาก ฉัน หรือข้า ภาษาทางการ รับประทาน ภาษากึ่งทางการ ทาน และภาษาปากใช้คำว่า กินค่ะ ภาษาพูด ภาษาพูดเป็นภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือเรียกว่า ภาษาปาก เช่น พวกภาษากลุ่มวัยรุ่น บางครั้งฟังแล้วดูไม่สุภาพ มักใช้พูดระหว่างคนที่สนิทสนมกันมากๆ ภาษาเขียน ภาษาเขียนเป็นภาษาที่มีลักษณะเคร่งครัดในหลักทางภาษา เรียกว่าภาษาแบบแผน ระดับไม่เคร่งครัดมากนัก เรียกว่าภาษากึ่งแบบแผน ตัวอย่างคำที่ใช้ในภาษาพูดและภาษาเขียน ภาษาพูดใช้เอ็ง ภาษาเขียนใช้ เธอ คุณ หรือท่าน ภาษาพูดใช้ เข้าเป้า ภาษาเขียนใช้ สำเร็จตามจุดมุ่งหมาย ภาษาพูดใช้ ร้อนอก ร้อนใจ ภาษาเขียนใช้ กระวนกระวาย ภาษาพูดใช้ เป็นหู เป็นตา ภาษาเขียนใช้ คอยดูแลให้ ภาษาพูดใช้ ช่องโหว่ ภาษาเขียนใช้ ข้อผิดพลาด ภาษาพูดใช้ ซุ่มซ่าม ภาษาเขียนใช้ ไม่ระมัดระวัง ภาษาพูดใช้คำว่า หวย ภาษาเขียนใช้ สลากกินแบ่งรัฐบาล นักเรียนก็ได้รู้จักระดับของภาษาไปแล้ว ต่อไปเราลองนำคำที่กำหนดให้ไปแยกลงในตารางตามระดับของภาษากันนะคะ มีคำดังต่อไปนี้ค่ะ แก เล่า ดิฉัน บรรจุกล่อง ศึกษา ขี้เกียจ ต้องการ ทัศนาจร เสียชีวิต เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าแต่ละคำนั้นเป็นภาษาระดับใดค่ะ เฉลยนะคะ ภาษาปาก มีคำว่า แก เล่า ขี้เกียจ ภาษากึ่งทางการ มีคำว่า ต้องการ เสียชีวิต และบรรจุกล่อง และภาษาทางการนะคะ มีคำว่า ศึกษา ดิฉัน ทัศนาจรค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเปลี่ยนคำหรือข้อความจากภาษาระดับปาก หรือภาษาระดับกึ่งทางการ ให้เป็นภาษาระดับทางการกันดูนะคะ มีสามข้อดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง เขากินเหล้าจนเมาทุกวัน ข้อสอง หล่อนตื่นนอนตอนสิบโมงเช้า และข้อสาม สัตว์ที่คนชอบเลี้ยงมีหลายอย่าง เช่น หมา หมู วัว ควาย เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าทั้งสามประโยคนี้ เราจะเปลี่ยนคำจากภาษาพูดหรือภาษาปาก ให้เป็นภาษาระดับทางการหรือภาษาเขียนยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขากินเหล้าจนเมาทุกวัน เปลี่ยนคำว่ากินเหล้านะคะ เป็นคำว่า เขาดื่มสุราจนเมาทุกวันค่ะ ข้อที่สอง หล่อนตื่นนอนตอนสิบโมงเช้า เปลี่ยนคำว่าหล่อนกับสิบโมงเช้าเป็นดังนี้ค่ะ เธอตื่นนอนตอนสิบนาฬิกา ข้อที่สาม สัตว์ที่คนชอบเลี้ยงมีหลายอย่าง เช่น หมา หมู วัว ควาย เราจะเปลี่ยนคำว่า คนเป็นมนุษย์ หลายอย่างเป็นหลายชนิด และหมาเป็นสุนัข หมูเป็นสุกร วัวเป็นโค และควายเป็นกระบือ ดังนี้ค่ะ สัตว์ที่มนุษย์ชอบเลี้ยงมีหลายชนิด เช่น สุนัข สุกร โค กระบือ เราก็ได้ดูตัวอย่างและฝึกกันไปแล้วสามประโยคนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อเลยนะคะ เปลี่ยนคำภาษาพูดในประโยคให้เป็นภาษาเขียนที่เหมาะสม ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง สมรักขี่รถเครื่องไปทำงาน คำว่ารถเครื่องเป็นภาษาพูด เราเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ สมรัก ขับรถจักรยานยนต์ไปทำงาน รถเครื่องก็เปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง สมชาติมีใบขับขี่แล้วหรือยัง ในประโยคนี้คำว่าใบขับขี่เป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ สมชาติมีใบอนุญาตขับขี่หรือยัง ภาษาเขียนคือใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ข้อที่สาม สมศรีเข้านอนเวลาสองทุ่ม สองทุ่มเป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ สมศรีเข้านอนเวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาคือภาษาเขียนค่ะ ข้อที่สี่ กล้าถูกหวยรางวัลที่สาม คำว่าหวยเป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ กล้าถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สาม คำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นภาษาเขียนนะคะ ข้อห้า เมื่อเรื่องเป็นอย่างนี้ แล้วเธอจะทำยังไง คำว่าอย่างนี้กับยังไงเป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ เมื่อเรื่องเป็นอย่างนี้ แล้วเธอจะทำอย่างไร คำว่าอย่างนี้กับอย่างไรเป็นภาษาเขียนค่ะ ข้อ หก สมชายยืนคอยรถเมล์อยู่ที่หน้าโรงเรียน คำว่ารถเมล์เป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ สมชายยืนคอยรถโดยสารประจำทางอยู่ที่หน้าโรงเรียน คำว่ารถโดยสารประจำทางเป็นภาษาเขียนค่ะ ข้อที่เจ็ด สมจิตชอบซิ่งรถจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ คำว่าซิ่งรถเป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ สมจิตชอบขับรถเร็วและโลดโผนจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ คำว่าซิ่งรถเป็นภาษาพูด เปลี่ยนเป็นภาษาเขียนคือ ขับรถเร็วและโลดโผนนั่นเองค่ะ ข้อที่แปด สมหมายกินอาหารไม่เป็นเวลาทำให้ปวดท้อง ในประโยคนี้คำว่ากินอาหาร เป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ สมหมายรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาทำให้ปวดท้อง คำว่ารับประทานอาหารเป็นภาษาเขียนค่ะ ข้อที่เก้า เขาเป็นคนขี้เกียจทำงาน คำว่าขี้เกียจเป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนได้ดังนี้ค่ะ เขาเป็นคนเกียจคร้านในการทำงาน ภาษาเขียนคือคำว่า เกียจคร้านนั่นเองค่ะ ข้อสิบ หญิงแก่กำลังเดินข้ามถนน ในประโยคนี้คำว่าหญิงแก่เป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนได้ดังนี้ค่ะ หญิงชรากำลังเดินข้ามถนน เปลี่ยนจากหญิงแก่เป็นหญิงชรานะคะ ข้อที่สิบเอ็ด วันนี้คุณแม่พาลูกไปดูหนังการ์ตูน ในประโยคนี้คำว่าหนัง ดูหนังเป็นภาษาพูด เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนดังนี้ค่ะ วันนี้คุณแม่พาลูกไปดูภาพยนตร์การ์ตูน เปลี่ยนจากคำว่าหนังเป็นภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ข้อที่สิบสอง ฉันมีแบงค์ยี่สิบสี่ใบ ในประโยคนี้คำว่าแบงค์เป็นภาษาพูดนะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนได้ดังนี้ค่ะ ฉันมีธนบัตรใบละยี่สิบบาทสี่ใบ เปลี่ยนจากคำว่าแบงค์เป็นธนบัตรนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนกันอีกรอบนะคะ ภาษาพูดคำว่าคร่ำครึ ภาษาเขียนใช้คำว่าโบราณ ไม่ทันสมัย ภาษาพูดใช้คำว่ากำมะลอ ภาษาเขียนใช้ ปลอม ภาษาพูดใช้ กินแรง ภาษาเขียนใช้ เอาเปรียบ ภาษาพูดใช้ หมกเม็ด ภาษาเขียนใช้ ปกปิด ซ่อนเร้น ปิดบัง ภาษาพูดใช้คำว่าโบย ภาษาเขียนใช้ ปัดภาระ ปัดความรับผิดชอบ เดี๋ยวเราไปลองไปดูตัวอย่างประโยคอีกนะคะ ข้อหนึ่ง ฉันขึ้นรถเมล์มาทำงานทุกวัน คำว่ารถเมล์เป็นภาษาพูด ภาษาเขียนใช้คำว่า รถโดยสารประจำทาง ข้อสอง หนังเรื่องนี้สนุกมาก คำว่าหนังเป็นภาษาพูด ภาษาเขียนใช้คำว่า ภาพยนตร์ ข้อที่สาม เราประสบความสำเร็จ เพราะมีกุนซือดี คำว่ากุนซือเป็นภาษาพูด ภาษาเขียนใช้คำว่า ที่ปรึกษา ข้อสี่ นั่งเครียดอยู่ทำไม มาจอยกันเถอะ คำว่าจอยเป็นภาษาพูด ภาษาเขียน คือคำว่า สนุก และข้อที่ห้า ฉันก๊อปต้นฉบับไว้แล้ว คำว่าก๊อปเป็นภาษาพูด ภาษาเขียนใช้คำว่า ทำสำเนาค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ ภาษาพูดจะใช้สนทนา เป็นกันเอง และไม่เคร่งครัดในการใช้ภาษาค่ะ ส่วนภาษาเขียน จะใช้ตัวอักษรเขียนแทนคำพูด เป็นทางการ เคร่งครัดในการใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ ภาษามีหลายระดับ ต้องใช้ให้ถูกต้อง ตรงตามจุดประสงค์ จึงจะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ฝากไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ